สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัญญา แปดเก้าเก้า ดี ดี ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ คลิป random ในหัวข้อวันนี้ก็คือ ใครคือคนรักที่แสนดี จะมามอบความรักที่ดีให้คุณ ขออนุญาตนะคะ ขยับ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ เช็ค energy เช็คพลังงานตัวตนความเป็นคุณค่ะ Death มาเป็นใบแรกนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Ten of Cups Ace of Cups ใต้ไพ่เป็น The High Priestess Two of Cups Knight of Swords King of Wands Energy ของคุณนะคะ พลังงานชาวธาตุดิน ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ พลังงานชาวธาตุน้ำ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ราศีมีน พลังงานชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู สามารถเป็นได้ทุกธาตุนะคะ อาจจะโดดเด่นในความเป็นธาตุไฟ และธาตุน้ำ แล้วก็ มีพลังงานธาตุดินนะคะ ใกล้ๆกัน พลังงานค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน คุณเป็นคนที่ เคยจบ เคยจบจาก ความรัก เคยเป็นคนที่ต้อง เก็บซ่อนตัวเอง เป็นรักลับๆก็ได้ หมายถึงคนที่ มีโอกาสได้พูดได้คุยได้คบ แต่เป็นแค่คนคุย แล้วก็มีการเดินจากหันหลังให้กันก็ได้ เป็นคนที่เคย ร่วม มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน กับคนที่เป็นคู่รัก เคยได้มีโอกาส ไปไหนมาไหนด้วยกัน มีการไปแฮงเอาท์ ไปทานข้าว ทานกาแฟ ไปเที่ยว แล้วเคยที่จะมีแพลน ถึงขนาดที่จะ ได้ ได้รับการ จดทะเบียนหรือมั่นหมาย ก็ได้ สิ่งที่อันเห็นพลังงานตัวตนของคุณ อันเห็นว่าคุณ เคยมีความรักค่อนข้างที่จะมีความสุขมาก เป็นความรักที่คิดว่า ได้เจอกับคู่ที่ใช่ คนที่ใช่ เป็นความรักครั้งแรก หรือเป็นความรักแรกพบก็ได้ กับคนที่ค่อนข้างจะ มีความแตกต่างจากคุณมาก เช่น ถ้าคุณเป็น เป็นคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ แล้วก็ทำงานในตำแหน่ง ค่อนข้างจะอยู่ในระดับ ผู้บริหาร หรือถ้าคุณ มีการเริ่มต้น มีการโยกย้ายสถานที่ทำงานมา คุณอาจจะ ได้เจอกับ คนที่ เป็นหัวหน้างานของคุณ อาจจะเป็นสายงานทางด้านธุรกิจก็ได้ หรือสายงานทางด้านการบริการ เอ่อ เช่นโรงแรม บ้านจัดสรร เอ่อนำเที่ยวก็ได้ หรือจะเป็นสายงานที่เกี่ยวกับราชการ คุณก็จะได้เจอ และเคยรู้จัก เคย เอ่อ ได้มีชีวิตช่วงชีวิตช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกัน นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน เอ่อ เป็นคนที่ สังคมให้การยอมรับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนสวย เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง หรือเป็นผู้ชายที่ ดูรูปร่างหน้าตาดี หุ่นดี บุคลิกภายนอกดูดี เป็นคนมีเสน่ห์ คุณเคยมั่นใจกับเขาหรือเธอคนนี้ ว่าในอนาคต คุณจะ เอ่อ ครองคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ได้ในอนาคต สิ่งที่อันเห็นคือ เรื่องของ ความไม่เท่าเทียมกัน ทำให้ความรัก ในครั้งเก่าของคุณทั้งคู่ จบลงไปแบบรวดเร็ว เอ่อ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ รู้สึกว่าความรักในครั้งนี้ จาก ที่ผ่านมา ความแตกต่าง นำพามาซึ่งความน้อยใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือมีบางอย่าง ที่แตกต่างกันมากเกินไป อาจจะเป็นเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม การเติบโต หรือ สิ่งอื่นใดที่มาจากพื้นฐานครอบครัวของแต่ละฝ่ายที่ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องคุณวุฒิวัยวุฒิ ในเรื่องอายุ นะคะ ค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก แล้วก็รวมถึงเรื่องของทัศนคติที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันมาก เช่นอีกคนนึงเป็นคนที่เย็น เป็นคนที่เย็นนิ่ง เป็นคนที่อะไรก็ได้ มองโลกในแง่ดี ไม่คิดมาก ไม่จุกจิกจู้จี้นะคะ ไม่ดราม่า เป็นคนเรื่อยๆ ว่าไงก็ว่าตามกันนะ บางท่านคุณอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะคะ หรือกรกฎก็ได้นะ หรือชาวราศีมิถุนก็ได้ พลังงานค่อนข้างจะขึ้นมาแรงมากนะคะ ทีนี้ตัว ตัวของคนที่คุณคบอะค่ะ เขาอาจจะมีพลังงานของชาวราศีพิจิก หรือชาววันเสาร์ หรือคนที่เกิดวันพุธเวลากลางคืน หรือคนที่มี energy ของชาวอังคาร ชาววันอังคารนะคะ หรือจะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูก็ได้ นะ พลังงานสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ อันคิดว่าเขาเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็มีระเบียบในตัวเองมาก มีความเป็นผู้นำมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ กระหายต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน รวมถึงด้านของความรักด้วย ซึ่งจุดนี้ค่ะ อาจจะเป็นจุดที่กดดันคุณ ให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่า energy ของคุณดูมีบุคลิกลักษณะที่ เอ่อ ผสมธาตุน้ำและธาตุลม ธาตุไฟผสมกัน สิ่งที่อันเห็นธาตุขึ้นมาในตอนแรกว่า เป็นไปได้ทั้งสี่ธาตุ นั่นคือพลังงานในตัวของคุณเอง ที่ มีการรวมธาตุต่างๆ แล้วบุคลิกลักษณะดูเป็นคนที่ ขี้เล่นจริงใจอัธยาศัยดี แล้วก็เป็นกันเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เรื่อยๆ ไม่ได้ตั้งป้อมตั้งเป้าหมายที่มัน ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยอายุของคุณก็เป็นได้ หรือด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาทำให้คุณมีความคิดอาจจะนอกกรอบ ซึ่งความคิดของคุณแน่นอนไม่ตรงกับคนรักเก่าของคุณ แล้วมันเป็นปัญหาที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น จากปัญหาเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่ที่คุณทั้งคู่ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ จึงทำให้สุดท้าย คุณน่าจะเลือกที่จะตัดจบ ความรักครั้งเก่า แล้วเดินออกมา โดยที่ คุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถจะไปต่อได้ ไม่สามารถจะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวเองของกันและกันได้ ด้วยความแตกต่างค่อนข้างจะมากมาย นะคะ ทีนี้เรามาดู ว่า energy ของใคร ใครคือคนรักที่แสนดี ที่จะมามอบความรักที่ดีให้กับคุณคะ ขอดูพลังงาน energy ตัวตนของเขาหน่อยนะคะ Three of Wands Four of Swords Four of Swords Page of Cups Four of Cups Knight of Swords Seven of Wands Chariot Death โอเค Temperance ดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ อันคิดว่านะ คนรักคนที่แสนดีจะมามอบความรักที่ดีให้คุณ น่าจะเป็นคนที่คุณเพิ่งจบความรักมาเนี่ยค่ะ เป็นคุณที่เป็นคุณที่รับความรู้สึกแบกรับความรู้สึกไม่ไหวอีกต่อไป คุณจึงหันหลังให้กับคนที่เขาดูมีอีโก้ค่อนข้างมากมาย คนที่ดูจะมีสเต็ปการใช้ชีวิต มีแบบแผน มีขั้นมีตอน คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย ที่จะต้องทำอะไรโดยที่ฝืนความรู้สึกของคุณเอง คุณจึงตัดจบ เป็น energy ของคุณที่เป็น energy ของคนที่คุณเลือกจะตัดจบ แล้วคุณก็หันหลังให้ แล้วจากไปแบบสวยๆ เมื่อคุณได้เดินออกมาจากชีวิตของเขาหรือเธอแล้ว คนคนนี้ค่ะมารู้ตัวว่าตัวของเขาหรือเธอเองอะค่ะ คาดหวังใส่ความคาดหวังในความรักกับคุณมากเกินไป เพราะต้องการให้คุณเป็นได้ในจุดที่เพอร์เฟกต์ครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่างที่เขาหรือเธอต้องการ ลืมคิดไปว่าแต่ละคนย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ย่อมมีการได้รับการเลี้ยงดูการอบรม หรือมีพื้นฐานครอบครัวที่ต่างกัน แต่ละคนจึงไม่มีใครที่เป็นเหมือนใครนะคะ ทุกคนล้วนที่จะมีความคิดของตัวเองและสามารถที่จะเป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ ทุกๆคนมีด้านที่ต้องการพื้นที่ของตัวเองและต้องการความสบายอกสบายใจนะ เขาเลือกที่จะ อยากให้คุณเป็นในจุดที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ พยายามเคี่ยวเข็นคุณ เพราะหวังว่าสิ่งที่เขาพยายามจะอยากให้คุณเป็น สิ่งที่ต้องการให้คุณเป็นนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและความรักในครั้งนี้ แต่สิ่งที่เขาคิดมันไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจะเป็น คุณแค่ต้องการจะได้รับความรักจากเขาหรือเธอคนนั้น ภายใต้ตัวตนความเป็นตัวคุณได้เต็มที่ คุณต้องการแค่อิสระทางความคิด อิสระที่จะใช้ชีวิต หรือใช้ความรักไปกับเขาหรือเธอคนเนี้ย คุณต้องการความเป็นตัวของ เป็นตัวของตัวเอง ต้องการความอิสระเสรี คุณรู้สึกอึดอัด คุณไม่สบายใจ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นให้กับเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ คุณทำไม่ได้ คุณเป็นในแบบที่เขาหรือเธอต้องการ คุณทำให้ไม่ได้ คุณไม่อาจฝืนความรู้สึก หลังจากที่คุณพยายามฝืนแล้ว พยายามที่จะเป็นอย่างที่เขาหรือเธอต้องการแหละ แต่คุณทำไม่ได้ สุดท้ายคุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณก็เลยเลือก ตัดสินใจ เดินหน้าต่อ เลือกที่จะจบความรักกับเขาหรือเธอคนเนี้ย คนที่มีลูกน้อง มีบริวาร มีคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา มีบริวาร มีคนที่ยอมสยบให้เขาหรือเธอคนเนี้ยได้เป็นผู้นำ ทางความคิดการตัดสินใจใดๆก็ตาม แต่สำหรับคุณแล้วคุณเลือกที่จะลงดาบ คุณจะไม่ปล่อยให้เขาลงดาบคุณแต่เพียงผู้เดียว คุณเองก็เลือกที่จะลงดาบปกป้องตัวเองเหมือนกัน คุณยืนยัน คุณชัดเจนในตัวเองว่าคุณไม่ชอบสิ่งที่เขาพยายามให้คุณเป็นในแบบที่เขาหรือเธอต้องการ คุณยืนยัน คุณหนักแน่นกับตัวเองว่าคุณต้องการจะเป็นตัวเอง เป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเองเป็น และคุณเลือกจบ แม้ว่าคุณจะเจ็บปวด แม้ว่าคุณจะสูญเสียคนในแบบที่ตัวเองชอบมาก คุณรักเขามาก คุณชอบเขามาก คุณแคร์เขามาก แต่ว่าคุณทนไม่ไหวที่จะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่ถูกคาดหวัง อยากให้เป็นในสิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็น คุณทนไม่ไหวในจุดนี้ พอคุณหันหลังเดินจากไปแล้ว เขาหรือเธอคนเนี้ย ได้ใช้เวลาช่วงที่ห่างหายจากกันไป ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย พิจารณาถึงเรื่องราวต่างๆ ตอนที่มีคุณอยู่ แล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองพยายาม อยากให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการ แล้วก็รู้สึกว่าคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากนี้ ถ้าได้มีโอกาสอีกครั้ง เขาจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณ ยอมฟังคำพูดที่คุณคอยบอกเขาเสมอ ยอมรับในตัวคุณที่เป็นคุณจริงๆ เขาตอนนี้เขาไม่อยากได้แล้วค่ะ คนที่ perfect ที่สุดสำหรับเขา ผู้หญิงที่ perfect เพียบพร้อมสำหรับเขา ผู้ชายที่ perfect เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างสำหรับเขา เขาต้องการแค่ใครคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จัก ที่ดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นคนจริงใจ ดูเป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจนในความคิดการกระทำและคำพูด เขาแค่ต้องการคนคนนั้นกลับคืนมา ให้ได้อยู่ในชีวิตของเขาต่อไป ทีนี้เรามาดูกันว่า พอเขาคิดได้แล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เรื่องราวความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนับจากนี้ คุณจะกลับไปหาเขาหรือไม่ แล้วเขาจะง้อคุณด้วยวิธีการแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Grandparent คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณทวด Ten of Swords สิบดาบ Six of Cups หกถ้วย ไพ่ใบเดิมนะคะ ขึ้นมาสามครั้งแล้วนะคะ Nine of Swords คุณเลือกประหัตประหาร เขาก็เลือกประหัตประหารคุณต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลย คนหนึ่งอยากให้อีกคนหนึ่งเป็นไปในแบบที่ตัวเองต้องการ ส่วนอีกคนหนึ่งก็อยากจะเป็นในแบบที่ตัวเองเป็น ไม่ยอมกันนะคะ Seven of Pentacles Six of Wands Ace of Swords Queen of Swords Ace of Pentacles โอเค สิบดาบ แปดดาบ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ หกถ้วย หกไม้เท้า พลังงานของคนวันศุกร์ก็ได้ค่ะ หรือมีดาวศุกร์ ที่โดดเด่น มีความรักที่โดดเด่น หมายถึง ความรักที่โดดเด่นหมายถึงถ้ารักก็รักมาก ถ้าหวงก็หวงมาก ถ้าห่วงก็ห่วงมาก นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นฝ่ายของเขาอะค่ะ จากคนที่ตั้งกำแพงนะ ไม่ใช่กำแพงธรรมดาด้วยนะคะ กำแพงสิบชั้น เขาจะค่อยๆลดกำแพงลง นะ อยากมีคุณไม่อยากเสียคุณไป ต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามให้คุณแล้ว ถ้าอยากมีคุณในชีวิต อยากได้ร่วมใช้ชีวิต ด้วยกัน คบหากันไปจนสามารถที่จะคอมมิตเมนต์หรือแต่งงาน เอ่อ มีการมั่นหมายจดทะเบียนสมรสกันได้ จะต้อง ยอมลดอีโก้ ลดความคาดหวังจากคุณ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถลดได้เลยแบบทันทีทันใดนะคะ เป็นการลดกำแพง ลดความคาดหวังลงนะ จากสิบดาบ ค่อยๆลดลงมานะคะ เหลือ เอ่อ แปดดาบ เหลือสองดาบ เหลือหนึ่งดาบ ค่อยๆลดลงมา ลดลงมาเรื่อยๆ แล้วจากคนที่ ไม่ชอบ action นะ ไม่ชอบ action ไม่ชอบแสดงออกถึงความรัก จะค่อยๆรวบรวมความกล้า ลดอีโก้ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ action ค่อยๆ เปย์คุณนะ จากเจ็ดเหรียญ นะคะ เป็นแปดเหรียญนะคะนะ อ่ะ จนคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณ ไม่โกรธ นะ เขาจะค่อยๆแสดงความชัดเจน action จากคนที่ เอ่อ ดูมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำนะ ดูไม่ยอมสยบให้ใคร ดูแข็งกร้าวเข้มแข็ง เอ่อ ไม่ชอบพูด ชอบทำมากกว่าพูด หนักแน่น จะค่อยๆ action ค่อยๆมองหาจุดที่ผิดพลาด ค่อยๆสำรวจตัวเองว่า เอ่อ คิดพูดทำแบบไหนแล้วคุณจะรู้สึกดี คุณจะยอมให้อภัย ค่อยๆจะเข้ามาเปลคุณนะคะ จากเจ็ดเหรียญเป็นแปดเหรียญ เป็นหกถ้วย จนกว่าคุณจะยอมที่จะคืนดีกับเขาหรือเธอคนนี้นะ จนกว่าคุณจะยอมเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ยอมที่จะกลับเข้ามาอยู่เป็นคนรักของเขาเหมือนเช่นเดิมนะ จากคนที่ไม่สนโลก ไม่สนใจใคร โฟกัสแต่ตัวเอง โฟกัสแต่สิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็น หาแต่ความสำเร็จ มุ่งหาแต่ความประสบความสำเร็จ ทำอย่างที่ตัวเองต้องการ จักรวาลหมุนหมุนรอบตัวเองนะ คนที่ introvert มาก คนที่ต้องการความ insecure มาก ต้องการประสบความสำเร็จนะคะ ต้องการจะเป็นที่หนึ่ง ไม่ยอมแพ้ อีโก้สูง กำแพงหนาสิบชั้น ก็จะกลายเป็นคนที่ค่อยๆปรับตัว ปรับ energy ปรับความคิดการกระทำคำพูด ลดความเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยที่จะรักเขา เขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แล้วคุณก็จะให้โอกาสในการกลับเข้ามาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง อันมองว่าคุณจะให้โอกาส แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้อยู่ด้วยกันยาวๆไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าคุณจะให้โอกาส คนที่พูดตรง แข็งก้าว คนคนนี้จะยอมแล้วค่ะ จะยอมแล้ว จะมาเป็นคนรักของคุณแล้ว ให้คุณได้ทำตามสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นนะ เขาจะไม่บังคับคุณ ไม่กดดันคุณละ ไม่ว่าจะด้วยคำพูดกิริยาท่าทางการกระทำ การนิ่งเฉย อีโก้ หรือปฏิกิริยาใดๆก็ตาม เขาจะลดลงนะคะ แต่เป็นการค่อยๆลดลงนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการที่ที่เขาจะปรับตัวค่ะ ปรับตัวให้มีความเป็นปกติแบบที่คุณเป็น คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งทุกอย่างก็ได้ค่ะ คืออาจจะมีการผิดหวังบ้างนะ เป็นที่สองที่สามบ้างก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นจะต้องได้อะไรมาที่ดีที่สุด เพอร์เฟกต์ที่สุด หรือล้ำเลิศอะไรที่สุด คือความเป็นที่สุดอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขที่สุดก็ได้ แต่ความเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมันอาจจะมีความสุขมากกว่าในความรักนะคะ การเป็นคนรักธรรมดาคนหนึ่งอาจจะมีความสุขมากกว่าก็เป็นได้ แล้วก็คิดว่ามันจะมีการเริ่มต้น มีการเริ่มต้นกลับมาพัฒนา ค่อยๆพัฒนานะ แล้วก็ค่อยๆปรับ energy ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน สุดท้ายก็จะเข้าใจ เข้าใจความเป็นตัวตนของกันและกันได้มากขึ้น คุณก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาหรือเธอคนนี้เป็น และเขาก็จะยอมรับความเป็นคุณนะ ทุกอย่างจะค่อยๆบาลานซ์ ทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางลงล็อกนะคะ ปรับบิด energy ให้มันคลิกกันเนาะ ในจุดที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ยาวๆ เป็นความรักที่ค่อนข้างจะยาวนานนะคะ หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันมาแล้ว จากนี้ไปก็จะมีชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จ ได้อยู่กันเป็นครอบครัวไปจนแก่จนเฒ่า จนตายจากกันไป ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณมีความรักที่ยืนยาวมั่นคงปลอดภัยและแข็งแรงค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ